สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้าน สวัสดีค่ะ คุณวีนค่ะ คุณปวีณนะคะ
สวัสดีครับ
คุณยักษ์ปะปวีณดอเซดอรินเซนดอเจค่ะ ปวีณนาคเวียงนะคะ
<laughs> ครับ
เรียกทีไรก็ยังต้องมีสติมากๆเลยนะคะ จะเรียกคุณวีนให้ถูกต้องเนี่ยค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
เรียกปวีณก็ได้ครับ <laughs> เรียกปวีณครับถ้าเป็นชื่อทางธรรมเนาะ
ค่ะ เรียกคุณปวีณนะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ มากันแบบหลายตอนแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่น่าจะเป็นตอนที่ 9 แล้วไหมอะคะ ก็คือเรื่องเส้นทางหรือว่าแนวทางการภาวนาตามแนวโพธิจิตของคุณปวีณนะคะ ว่า จากที่เป็นคนธรรมดาเลยที่อาจจะไม่ได้เคยสนใจเรื่องธรรมะเลยค่ะ แล้วก็มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นนักบวชฆราวาสเนาะใน นิกายของวัชรยานนะคะ แล้วก็ เราก็ได้ที่ผ่านมาก็ได้เล่าเรื่องเส้นทางการเดินทางเรื่องของการภาวนาภายในของคุณปวีณมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็มองว่าเอ๊ะแบบก็จากที่คุณปวีณอยู่กับทางหลวงพ่อสดมาเนี่ยค่ะแล้วก็ได้ฝึกหลายๆหลักธรรมเนาะหลักธรรมพื้นฐาน6ประการเรื่องของการที่ฝึกข้างในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนการฟังการอะไรพวกนี้ค่ะ วันนี้คุณวีนจะมา ยังไงดีคะเล่ายังไงต่อกันดีจะแบบจะไปถึงเส้นทางที่จะไปเป็น
วันนี้
นักบวชแล้วหรือยังคะใกล้หรือยังเอ่ย
ครับวันนี้เราจะ เล่าแบบว่า เราผมมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนาะ นะฮะจะได้เห็นว่าอ่ะ จากพื้นฐานตรงนั้นเนาะจนอะไรคือแรงบันดาลใจให้ ผมมาเขาเรียกว่ามาบวชมาถือสาย มาบวชเป็นงักป่าเนาะมาถือสายครูในสายก็ธรรมตระกูล องค์ครุมหาคุณายูถกนะในไทยก็จะเป็น ร่วมกับทางสังฆสยามวัชรยานนะฮะ ก็ ถ้าย้อนเท้าความเลยก็คือ พอผม ได้ดูแลท่านอาจารย์เนาะดูแลเรียนรู้กับท่านอาจารย์3 ปีเต็ม ท่านอาจารย์ก็มรณภาพฮะแต่ว่า ในองค์ความรู้ที่ท่านให้มาท่านอาจารย์ให้มาเนี่ย โอ้ยมัน เหมือนกับว่ามันปลุกอะไรบางอย่างให้มันตื่นขึ้นในเราอ่ะ แต่ว่าท่านอาจารย์สดก็ส่งต่อนะว่า จากเนี้ยเราไม่อยู่แล้วเนี่ยให้หมั่นทบทวน มาหมั่นทบทวนดูเราก็ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่เป็นตัวเป็นตนแล้วแต่ว่า ต่อไปก็ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับเธอนะท่านบอกเงี้ยก็ ตอนนั้นยังไม่เก็ตนะหนึ่งเดียวกับเธอยังไงแต่ว่าพอท่านจากไปอ่ะ พอนึกถึงคำสอนท่านน่ะท่านก็มา ในความรู้สึกกับท่านมา ท่านเสียงท่านยังอยู่ในหัวเราอยู่เลยเสียงท่านรอยยิ้ม พอนึกถึงท่านปุ๊บคำสอน ที่เราจะใช้ในสถานการณ์นั้นก็มาคือคำพูดของท่านนี่แหละครับ อาจจะเป็นคำพูดที่เรายังไม่เข้าใจในตอนนั้นแต่ว่าพอสถานการณ์มันมาเนี่ย เรามีสติพอ มีสติสัมปชัญญะรู้กายพอปุ๊บ สิ่งแรกๆที่เราจะได้ยินคือคำพูดอาจารย์
อืม
อาจารย์ก็เหมือนกับว่ามาคอยคลอเคลียร์แล้วอยู่ในจิตใจเราเนาะ อันนี้ผมว่าอันนี้ครับอย่างหนึ่งเลยที่ ทำให้ผมแบบผูกพันกับครู นะฮะโดยวิถีที่การผูกพันกับครูเราเรียนกันมาแบบหนึ่งหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็ทำให้ เวลาผมจะลาสิกขาฮะ ผมอยู่ต่อ อยู่ต่ออีก3 ปี หลังจากนั้นเนี่ย อาจารย์น่ะท่านลิสต์ไปแล้วว่าให้ผมไปพบใครบ้างตอนที่ท่านไม่อยู่แล้วนะฮะ
อืม อืม
ตรงนี้ถ้าลง detail นี่ยาวเลยครับ <laughs> แต่ว่า เอาคนที่มี Impact มากๆเลย ก็จะมีด้วยกัน2ท่าน นะฮะก็จะมีหมอต่อพี่ต่อเนาะท่านเป็นแพทย์แผนจีนเป็นกัลยาณมิตร
ค่ะ
ของท่านอาจารย์สดตอนที่ท่านมาเรียนกับอาจารย์พุทธทาสฮะสองคนนี้ท่านอาจารย์พุทธทาสจับเป็นเกลอกัน
หมายเมื่อกี้ฟังหมอต่อนี่สะดุ้งเลยนะคะคิดถึงโค้ชหมอต่อนะคะ
แล้วก็ อ๋อครับ
เออแต่คนละท่านกันนะคะเดี๋ยวสมาชิกอาจจะงง
คนละท่านครับ ท่านอยู่ที่เชียงรายครับ
อืม
นะฮะ ก็คือตอนนั้นเขาบวชด้วยกันเนาะจากนั้นเนี่ย หมอต่ออาจารย์พุทธทาสบอกว่า เธอบวชเนี่ยได้ประโยชน์น้อย เป็นหมอรักษาคนได้ประโยชน์เยอะกว่าแต่อย่าลืมว่าธรรมะที่ได้เรียนจากเราอะไรไปแล้วเนี่ยก็มันอยู่ตรงนี้มันไปได้ทุกที่แต่การช่วยเหลือคนเนี่ย การเป็นหมอเนี่ยช่วยเหลือได้มากกว่านี่จากคำบอกเล่าของท่านอาจารย์สดเนาะ แล้วก็ของอาจารย์สดเนี่ย เหมือนว่าบวชเป็นพระเนี่ยมีประโยชน์มากกว่า <laughs> กว่าจะออกไปข้างนอกเพราะว่าดูจาก เขาเรียกว่ารูปกายสังขารเนาะท่านก็เป็นโรคหัวใจโรคนู่นโรคนี่เต็มไปหมดเลยแต่ว่าก็ใช้กำลังของสมาธินี่แหละฮะที่ไม่ให้มันรุนแรงมากเกินก็คือยอมรับสภาพร่างกายตัวเองได้แล้วแล้วก็จิตใจมันกล้าแกร่งขึ้นมาแล้วก็อยู่ดูแล ในเป็นสมณเพศไป ศึกษาตรงนี้ให้ช่ำชองแล้วก็เกื้อให้สองคนนี้เกื้อกูลกันนะ เหมือนกับว่าผมก็โดนส่งไม้ต่อว่าเฮ้ย ต่อไปเราไม่อยู่แล้ว คนหนึ่งเลยที่ต้องไปหาก็คือหมอต่อ ให้เบอร์ให้อะไรไว้เรียบร้อย ครับแต่ว่า พี่ต่อเนี่ย ก็ติดต่อตั้งแต่ท่านอาจารย์ไม่สบายอ่ะคือท่านอาจารย์ไม่สบายพี่ต่อก็จะแวะเวียนลงมาดูแลอยู่ตลอดนะ มาคุยมานอนค้างก็ได้ผูกพันตั้งแต่ตอนนั้น สิ่งหนึ่งเลยที่ ทำให้ผมเชื่อมโยงกับ ตระกูลผมลึกๆก็คือตระกูลผม นาคเวียงเนี่ย ปู่ท่านบวชเรียนนะที่วัดเวียงชัยยา วัดเดียวที่ผมบวชเลย ปู่ท่านบวชแล้วก็ เรียนเรื่องสมุนไพรเรียนเรื่องหมอเนี่ยแหละเป็นหมอแผนโบราณเรียนที่วัดนี่แหละครับ เรียนเพื่อที่จะมารักษา พ่อของท่านนะฮะแต่ว่านั่นแหละครับพอ ใน โรคในสมัยนั้นเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นโรคที่ ต้องใช้วิทยาการสมัยเนี่ยถึงจะรักษาได้นะ
อืม
ท่านก็เรียนจนเจนจบแหละของท่านอ่ะหลายปี7 ถึง 12 ปีอันนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่เรียนนาน นะบวชเรียนไปทางสายหมอเนี่ยแหละครับ ก็ตรงนี้เป็นความเชื่อมโยงอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอผมนึกถึงปู่เนี่ยเห็นหมอต่อเห็นการปฏิบัติธรรมเนี่ยผมว่าเอ้ยมันประสานกันได้นะ
อืม
การที่ผมว่ามีปู่เป็นไอดอลคนแรกๆเลยว่าโอ้ยปู่เก่งจัง เป็นหมอด้วย แล้วก็เป็น อะไรทำธุรกิจด้วยเป็นหมอด้วยทำธุรกิจด้วย แล้วก็ ปฏิบัติธรรมด้วย แล้วท่านปฏิบัติธรรมแบบเนียนมากเลยนะท่านบอกว่าพระอยู่ที่ใจ การดูแลสภาวะข้างในต่างหาก เป็นเนี่ยแหละครับ
อืม
ทำให้เรามีความเป็นพระอยู่ในใจแล้ว แล้ว คราวนี้ก็แล้วแต่กิจการงานข้างนอกแล้วจะเป็นรูปแบบไหนแต่ว่าถ้าใจเราเป็นกุศลน่ะ ตรงเนี้ยมันก็เกื้อกูลหมดเนี่ยอันนี้คือ สิ่งที่ได้จากคำบอกเล่าจากป้าป้าพ่อพ่อต่างๆเนาะได้เล่าเรื่องปู่ให้ฟังผมว่าโอ้ปู่มีความเป็นหมอ ฮะมีความเป็นนักธุรกิจแล้วก็มีความเป็นพระ
อืม
มันมีแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็ พี่หมอต่อก็เหมือนกันพี่หมอต่อก็มีความเป็นนักธุรกิจ แล้วเป็นหมอที่แบบว่า ไปเจาะลึกเลยท่านก็ไปเรียนทางจีนทางอะไรไปเรียนเกี่ยวกับฟู้ดไซน์ด้วยท่านเกี่ยวกับดูแลสุขภาพด้วยให้มันแมทกับยุคนี้ฮะ
อืม
แล้วก็ ท่านก็เป็นนักปฏิบัติ
อืมค่ะ
นะฮะ เห็นความเชื่อมโยงตรงนี้นะผมว่าเฮ้ย เราไม่ทันปู่แต่ว่า ถ้าอาจารย์สดก็เกี่ยว คนที่ เหมือนกับว่าเป็น hero pattern น่ะ ให้เราได้ล้อตามในยุคเนี่ยเราไม่ต้องแบบ เราไม่มีทางที่จะย้อนอดีตไปคุยกับปู่ได้แล้วแต่ว่าคนที่ใกล้เคียงก็คือพี่หมอต่อ นะฮะ
อืมค่ะ ก็เลยดูว่าแบบ
ครับ
เส้นทางก็คือตอนนี้เท่าที่ฟังจากคุณปวีณนี่คือบวช3 ปีหลวงพ่อสดจากไปแล้วคุณปวีณก็บวชต่ออีก3 ปี ก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาเจอทางหมอต่อตอนที่เจอหมอต่อนี่คือสึกหรือยังคะ
อ๋อเจอหมอต่อตั้งแต่สมัยดูแลอาจารย์สดแล้วครับ มาเจอพี่หมอต่อช่วงตอน
อ๋อ
อาจารย์ก่อนมรณภาพฮะปีสุดท้าย
อืม
แล้ว ต่ออาจารย์ก็คือเตรียมไว้แล้วแหละว่า ท่านก็อยู่ได้ไม่นานก็ list รายชื่อไว้ว่า ที่ผมอยู่ต่ออีก3 ปีเนี่ยก็คือ เราจะ เราจะอยู่ด้วยความเป็นพระนี่แหละ แล้วก็จะ ทำภารกิจเนาะก็คือ เราจะไปตามหาเนี่ยคนที่ <laughs> ท่านลิสต์ไว้ให้เราไปหา
ตอนนั้น list ไปกี่คนนะคะ
ลิสต์ไว้5ครับ
ห้าเนาะอืม
5 ถึง9แต่ว่า
อืม
9เนี่ยเจอไม่หมดเจอได้ประมาณ5คน5ท่าน
อืม อืมอืมค่ะโอเคก็เลยแต่ว่าก็คือในบรรดาคนที่
นะฮะ
list ไว้ให้ก็คือที่สำคัญแล้วก็น่าจะทำให้คุณปวีณมาในเส้นทางนี้ก็คือหมอต่อนะเพราะว่าหมอต่อเป็นฟังดูก็คือเป็นแพทย์แผนไทยค่ะแล้วก็มีภาวนาด้วยเป็นพระที่บวชมากับหลวงพ่อสดค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยเหมือนกับ
แต่ตอนสมัยบวชเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลงเรียนวิชาแพทย์อะไรฮะแต่หมอต่อก็ แกมาเสริมฮะแกก็ถามเลยว่าหลวงพี่สดเนี่ย สอนอะไรมาบ้าง <laughs> จะได้เกื้อกูลถูก ก็เล่าไปฮะสอนทำทั้ง6เนาะ ทำพื้นฐาน6หมวดแล้วก็สอนสมถะที่มันไม่เชิงสมถะที่ให้ดูธูปแล้วก็ ดูความเปลี่ยนแปลงฮะเป็นสมถะวิปัสสนาไปพร้อมกันนะ
อืม
ใช้วิธีครับผม หมอ อาจารย์เลือกวิธีแบบนี้ให้ผมครับแก หมอต่อก็บอกว่ามันก็มีแหละที่ทำสมถะนำวิปัสสนาทำวิปัสสนานำสมถะหรือทำไปพร้อมกัน
อืม
แกบอกว่าเธอเนี่ยน่าจะพวกที่ต้องทำไปพร้อมกันนะถึงจะไปได้ดี พี่สดเลยเลือกวิธีนี้ให้ งั้นเรามาต่อยอดจากตรงนี้แกบอก ถ้าแกว่ามาเรียนกับเราเนี่ยก็เอาเป็นวิชาที่มันเกี่ยวกับทางหมอหมอหน่อยนะ <laughs> จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพตัวเองท่านบอกให้เอาไปดูแลสุขภาพตัวเองก่อน นะฮะ วิชาแรกๆแล้วคือ ท่านบอกว่างั้นเราต้องมาทำร่างกายให้มันกระฉับกระเฉงกว่านี้ อยู่ดูแลหลวงพี่สดเนี่ย โทรมลงไปเยอะเพราะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้เดินอยู่แต่เฉพาะกุฏิได้แต่ฐานใจก็ได้มาดูแลฐานกายกัน หลวง พี่หมอต่อก็เริ่มแนะนำในเรื่องของการ เหยียดยืดต่างๆอ่ะโดยวิธีของแก คล้ายๆกับว่ามากายบริหารโยคะตอนเช้าแกให้ คุณต้องโยคะตอนเช้าเลย ทำในวิ ผมก็จำท่านไม่ได้เรียกเทคนิควิธีนะแต่ ท่านมาดูร่างกายผมอ่ะงั้นคุณทำท่านี้นั่นคุณทำท่านี้จัดให้ประมาณ 3-4 ท่าแล้วก็มาเช็คร่างกายแล้วก็เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆจนร่างกายมันดีขึ้นแล้วก็เดินมากขึ้นผมเดินวันละ12 ชั่วโมงตอนเช้าเอ้ยไม่ใช่12ชั่วโมง12
โอ้
กิโล
อ๋อค่ะ
ตอนเช้าทุกวันนะฮะ ร่างกายมันก็ฟื้นขึ้นมากตอนที่ไปอยู่กับ หมอพี่หมอต่อที่เชียงรายผมไปอยู่ที่นั่น แล้วก็ จากนั้นเนี่ย ท่านก็ถ่ายทอดในเรื่องของจักระให้ก็ ท่านถามว่าอาจารย์สดสอนเรื่องจักระ ให้หรือยังบอกว่า ไม่ได้สอนแต่ว่าท่านก็ให้ไปปริ้นภาพ <laughs> จักระมาแปะไว้ที่กุฏิ ดูซะ ถ้ามันน่าสนใจแล้วค่อยมาถามตอนนั้นผม <laughs> ยังไม่ได้สนใจครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่แบบ ตรงนี้แหละทำให้เวลา พี่หมอต่อถามเนี่ยผมก็อ๋ออาจารย์เนี่ย ให้ไปปริ้นมานะแล้วก็ให้แปะแต่ผมก็ยังไม่ได้เคี่ยวเข็นที่จะเรียนสักเท่าไหร่เพราะ มันต้องไม่มีเวลาเรียนพูดง่ายๆ <laughs> จะดูแลครูบาอาจารย์เนาะตรงนั้นก็แค่แบบอ่ะรู้คร่าวๆว่า มี เกี่ยวกับ โหนดพลังงานในร่างกายแต่ก็ยังไม่รู้ลึกนะตอนนั้น ก็ได้มาเรียนต่อกับ พี่หมอต่อนี่แหละ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรียนได้ระดับหนึ่งกับพี่มอต่อท่านก็บอกว่า ไปฝึกก่อน ไปฝึกจนรู้สึกว่า สิ่งที่เราถ่ายทอดให้ไปเนี่ยเริ่มเป็นเนื้อเป็นตัว แล้วเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวคงจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นถึงตอนนี้ยังไม่เจอพี่หมอต่อเลยฮะ <laughs> ยังเวลายังไม่ถึง <laughs> เวลาคงยังไม่ถึงครับ อาจจะต้องแบบ ฝึก
กี่ปีแล้วคะเนี่ยห่างกันกี่ปีแล้ว
กี่ปีละ3ประมาณ 5-6 ปีละ
อืมกว่าจะช่วงโควิดพอดีเนาะ
5-6 ปีใช่ครับ
ค่ะ อืม
ห่างกันไปเลยครับ
ค่ะ นั่นก็คือเท่าที่ฟังก็เหมือนกับพอได้เห็นนะว่าเอ้ยแบบเริ่มมาละเพราะว่านิกายที่ของทางคุณปวีณสังกัดอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นในสายเรื่องของการรักษาคนด้วยเนาะ ค่ะมันก็เหมือนกับหลวงพ่อสดก็ได้ list รายชื่อมาแล้วหมอต่อเนี่ยก็น่าจะเป็นแนวเรื่องของการที่ปฏิบัติเรื่องของการภาวนาแล้วก็มีเรื่องของการรักษาค่ะคุณปวีณก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของตัวจักระค่ะ
ครับ
ประมาณนี้แต่ว่าตัวยาพวกนี้อะไรพวกนี้ยังไม่ได้
ครับ ครับ ยังเลยครับ
เรียน อืม
ท่านมาเห็นว่าเป็นพระไม่เหมาะที่จะเรียนตรงนี้
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะแล้วยังไงต่อคะจากตรงนี้แล้ว
แล้วก็ อีกท่านหนึ่งที่พอเรียนจบในระดับหนึ่งกับ พี่หมอต่อแล้วเนี่ย อีกท่านหนึ่งที่ท่านลิศมาก็คืออาจารย์ประชาหุตานุวัฒน์อาจารย์ประชาผมเรียกพี่ประชา
อืมค่ะ ค่ะเป็นกระบวนกรมือหนึ่งเลยนะคะเนี่ย
<laughs> เพราะว่า ครับว่าพี่ประชากับอาจารย์สดเขาก็เป็นเกลอกันอีกกันแหละเป็น
อืม
มาเจอ ถ้าเล่าย้อนไปคือ อาจารย์สดก็พาพี่ประชาเนี่ยแหละครับมาบวชที่สุราษฎร์แล้วก็พาไปอยู่กับท่านอาจารย์พุทธทาส นะฮะ ท่านก็อยู่เบื้องหลังตรงนี้แหละครับ พี่ประชา ไปเยี่ยมอาจารย์สด ตอนที่ ไปเยี่ยม2ครั้ง ครั้งแรกไปเนี่ย ท่านอาจารย์สอนยังไม่ทรุดมากเนาะ แต่ว่าพอไปเยี่ยมครั้งที่2เนี่ย ท่านอาจารย์สอดทรุดมากแล้วในช่วงปีสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นช่วง6เดือนสุดท้ายไปเยี่ยม
อืม
นะฮะแล้วก็ เหมือนกับว่าอาจารย์สอดก็ เหมือนกับฝากไว้อะ คนนี้เป็นเด็กหนุ่มที่แบบ ค่อนข้างอยากจะเรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆก็ พี่ประชาก็บอกว่า ยังไงผมก็เดี๋ยวจะ หาอะไรให้เขาได้ลองเรียนรู้ดู แต่ <laughs> แกยังไม่รับปากอะไรก็เจอกันแบบสั้นๆนะเนาะแต่ว่า พี่ประชาก็เป็นหนึ่งใน list ที่อาจารย์สอน list ไว้ให้ เขาคนนี้ก็เป็นคุณูปการอย่างมากเลยครับที่ ช่วง รอยต่อเนาะพอเรียนกับพี่มอต่อเสร็จผมก็ โทรไปหาพี่ประชาพี่ประชาบอกว่าเราจะกำลังจะมี คอร์สอบรมนะ ในระยะยาวก็6เดือน
อืมผู้นำกระบวนทัศน์ใหม่นะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ใช้คำนี้ครับผมน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยที่
อืม อืม
ยังใช้คำว่าBuddhist Leadership
อ๋อค่ะ
Training Program BLT
อืมค่ะ
แล้วก็จาก BLT เนี่ย พัฒนามาเป็น ALT Awakening Leadership Training Program แล้วก็จนมาเป็นทุกวันนี้นะครับ
อืม อืม
ครับ
อืมค่ะ
ผมก็ได้รับคำเชิญตรงนั้นแล้วก็ผมก็ไปลาท่านอาจารย์เจ้าอาวาสนะท่านอาจารย์มหารุ่งเรืองที่วัดเวียงว่า ขอตัว ไปเรียน กระบวนกรนะเรียกว่ากระบวนกรไปเรียนวิถีกระบวนกรสัก6เดือนนะฮะแล้วก็ขออยู่จำวัดที่อาสมวงสนิทฮะที่นั่นสปายะท่านก็ให้ไป
อืม อืม ตอนนั้นก็ยังเป็นพระอยู่ยังไม่ได้สึก
ยังเป็นพระอยู่ครับ
อืมค่ะ
ครับ ยังเป็นพระอยู่ ก็ตรงนั้นก็คือ มันก็ลิงก์กับที่ว่า อาจารย์สอดบอกว่าช่วงสุดท้าย ว่าเธอยังไม่ค่อยมีวาสนา ในเรื่องของพวกนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเอาวาสนาเราไปใช้ก่อน ก็คือวาสนาท่านก็คือเราก็ไม่มีวาสนาอะไรมากนอกจากกัลยาณมิตรท่านบอกแค่นี้ จากเนี้ยให้มันเข้าหากัลยาณมิตร
อืม
พอผมผ่านหมอต่อผมผ่าน พี่ประชาผมเก็ตคำนี้เลยว่าโอ้นี่แหละคือวาสนาที่ ท่านอาจารย์ส่งต่อให้คือถ้าอาจารย์ไม่ส่งต่อวาสนาตรงเนี้ยในเรื่องการคบกัลยาณมิตร ชุดนี้เนี่ยมาให้เนี่ยโอ้ผมไม่รู้เลยว่าผมจะไปยังไงต่อไม่มีใครไกด์ ท่านจากไปแล้วเนี่ย
อืม
ท่านยังไกด์ ให้ผมได้ไปในเขาเรียกว่าให้ผมยังได้เติบโตต่อได้ฮะเพราะนี่เป็นความเป็นครูเป็นครูฮะที่สำคัญ
อืม อืม
พอผมมาได้เรียนกับพี่ประชาเนี่ยผมก็ได้เรียน ทักษะ กระบวนการเยอะมากเลยมาใช้ได้ถึงทุกวันนี้ฮะ Deep Listening บ้าง การเป็นทักษะการเป็นกระบวนการการฟังและจับประเด็นนะฮะแล้วก็การแบบโฮวงเห็นไดนามิกของวงที่คุยอะไรเงี้ยฮะก็ยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้แล้วก็ ทักษะในเรื่องของภาษาอังกฤษครับพี่ประชาจับผมมา เหมือนกับว่ามาโยนอ่ะในกลุ่มคนที่เขาคุยภาษาอังกฤษกันหมดอ่ะ ผมก็บอกว่าพี่ประชาผมจะไหวเหรอ มึงฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ะ <laughs> แต่บอกว่า โฟลไป แกก็ทุกครั้งอ่ะผมก็จะท้อใจอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องเลยคุยแต่ภาษาอังกฤษเป็นการรวมผู้ศาสนาที่เราคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเป็น training program ที่เป็นภาษาอังกฤษ ผมก็ท้อใจทุกวันนะฮะพี่ประชาก็บอกว่าตบไหล่ flow ไป flow ไปเดี๋ยวมันได้เดี๋ยวมันได้ พอทำไปสักพักผมก็นึกถึงอาจารย์สดอะว่า เราเคยเชื่ออาจารย์สดยังไงว่าเราวางใจยังไงคราวเนี้ยนี่คือกัลยาณมิตรที่ อาจารย์พอยให้มาแล้วชี้ทางให้มาแล้ว ผมก็ใช้เทคนิควิธีการเดียวเลยคือผมก็น้อม เชื่อ ผมมองพี่ประชาเป็นครูอีกท่านหนึ่ง ตอนแรกมันไม่ได้มองแบบนี้ มองว่าเป็นกัลยาณมิตรแต่ว่าผมพอเปลี่ยนจุดว่าเฮ้ยคนนี้ก็คือเป็นครูเราอีกคนนะที่เป็นครูที่ ท่านอาจารย์เชื่อมโยงมานะ พอน้อมปุ๊บ ใจที่มันไม่ต้านอ่ะมันทำให้ มันเซนส์มันเปิด มันเข้าใจเร็วขึ้นฮะ เข้าใจเร็วขึ้นมากทักษะภาษาอังกฤษที่เคยเรียนงูงูปลาปลามามันก็เริ่มมันต่อจิ๊กซอว์ใหม่อ่ะ
อืม
เริ่ม
อืม
ฟัง ก็ใช้เทคนิคการฟังอย่างลึกซึ้งอ่ะเราฟังอย่างลึกซึ้งจริงๆฟังโดยที่เสียงข้างในมันไม่แทรก ความเข้าใจมันก็มากขึ้นจาก 50% เป็น 60 70 80 แต่แค่ว่าทักษะในการพูดเนี่ยยังไม่เก่ง ก็ฟังไปก่อนพยักหน้า yes no okay ไปก็ร่วมกับวงไปก่อนแต่ว่ามันเริ่มฟังเข้าใจแล้ว พอเริ่มฟังเข้าใจ
อืม
คราวเนี้ยมันเป็นธรรมชาติที่เราจะเริ่มพูดออกมา
อืม
แต่ว่าด้วยวงคุยฮะที่ เป็นวงของกระบวนกรเนาะ เราพูดไม่ค่อยเก่งเนี่ย เขาก็เปิดพื้นที่ให้เราได้พูด มันมีความแบบ มันสลายความเคอะเขินสลายความกลัว พอเราอยู่กับธรรมชาติเรายอมรับว่าเราประมาณได้ประมาณนี้เขาก็เข้าใจว่าเราพูดได้ประมาณนี้แต่ด้วยความ ที่จะสื่อสารน่ะ มันเกิดความเข้าใจกันผมว่าเฮ้ย
อืม
ผมเลยเห็นข้อดี ของวงคุยแบบเนี้ย
อืม
วงคุยที่ มีความเป็นฟังกัน ฟังอย่างเข้าใจแล้วก็ให้ไดนามิกของวงเนี่ยช่วยโอบอุ้มให้ผู้พูดเนี่ยได้ ได้เผยศักยภาพอย่างเต็มที่นะฮะผมว่าตรงนี้เอื้อให้เติบโตมากเลยครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้ว
วันนี้
ครับผม
ค่ะ
แล้วตรงนี้แหละครับที่มันนำพาไปทำให้การเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆใน เขาเรียกว่าในกลุ่มเนาะที่ เข้ามาเนี่ยมันทำได้เป็นพื้นฐานที่ทำให้เรียนรู้ได้เร็วขึ้นมากๆเลย
อืมค่ะวันนี้ก็เลยได้แบบได้มารู้ความแบบอ๋อเข้าใจแล้วว่าตอนที่เจอคุณปวีณเนาะก็คือเราไปในเรื่องของตัวที่เป็นเรื่องของคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยของท่านวุฒินะค่ะที่นครสวรรค์นะคะก็เหมือนกับท่านวุฒิก็เอาใช้เรื่องของทักษะเรื่องของการโค้ชเพื่อสันติภาพอะไรพวกนี้ค่ะก็คือแนวทางประมาณนี้เนาะแล้วก็คุณปวีณก็เป็นหนึ่งในวิทยากรหรือเป็น
ครับ
speaker ที่เข้ามาร่วมในโปรแกรมอะค่ะในเป็นเครื่องมือเป็นแบบ ในการออกแบบของกระบวนการ ของตัวงานวิจัยตัวนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังมองว่าเอ๊ะแบบ ทีแรกยังมีคำถามอยู่ในใจนะคุณปวีณแบบไม่ใช่เป็นโค้ชนะแต่ว่าท่านวุฒิก็ให้แบบเหมือนกับทำหน้าที่เหมือนกับเป็นโค้ชที่อยู่ในกลุ่มย่อยอะค่ะวันนี้ถึงได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วคุณปวีณมีทักษะเรื่องของตัวการฟังนะคะผ่านทักษะเรื่องของการที่แบบถูกฝึกมาเป็นกระบวนกรนะคะแล้วก็เข้าใจดีกับเรื่องของการทำกลุ่มแล้วก็พลังงานของกลุ่มค่ะก็รู้สึกโอ้มันเลยทำให้เข้าใจนะว่าอ๋อที่คุณวีนทำตัวนี้ได้เพราะว่าถูกฝึกมาอย่างดีอยู่กับอาจารย์ประชานี่มาประมาณนานแค่ไหนอะคะ
อยู่กับอาจารย์ประชา สองปี สอง สอง สองปีเต็มๆเนาะแบบว่าอ่ะ ทำ6 เดือนก็เว้นไปกับวัดแล้วก็กลับมาใหม่ <laughs> อะไรเงี้ย
อืม
ทำ BLT ALT แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม
อืมอืม
ของ iNet เนี่ยนะครับ
ค่ะก็เลยได้ฝึกหลายๆอย่างเลยนะคะแล้วเมื่อกี้ก็ได้ยินเรื่องของการที่แบบการพอน้อมใจหรือเปิดใจยอมให้เขาเป็นครูยอมให้
อืม ครับ
พี่ประชาเป็นครูนะคุณประชาเป็นครูปุ๊บใจมันก็เปิดแล้วก็เหมือนกับพอใจที่เปิดนะคะอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับท่านที่ ฟังมาถึงตอนช่วงนี้ค่ะมองว่าการเรียนรู้ใดๆก็ตามอะค่ะอยู่ที่ใจเราถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เรามีการต้านนะคะใจเราไม่ได้เปิดยอมรับค่ะ
อืม
เนาะมันก็จะแบบ มันก็จะแบบอาจจะไม่ได้ผลเท่าเนาะแต่ถ้าเราเปิดใจแล้ว ยอมที่จะเรียนรู้ไปและเชื่อไปค่ะทำตามที่ครูบอกเนาะทำตามที่ครูสอนไปอะค่ะแล้วก็แค่วางใจค่ะแล้วตัวนี้กระบวนการการเรียนรู้มันเหมือนกับ ฟังดูก็คือมันเป็นการอย่างเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษอะมันเป็นการเรียนแบบที่เป็นวิธีการธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็มองพอคุณประวินพูดตัวนี้มันทำให้นึกถึงเรื่องของการเรียนรู้ของเด็กอะค่ะถามว่าเด็กเล็กๆเขาเรียนภาษาได้อย่างไรเขาก็เรียนแบบนี้แหละค่ะ
อืม ครับ
เนาะเรื่องของการฟังก่อนแล้วค่อยมาเรื่องของการพูด แล้วค่อยมาเรื่องของการอ่านแล้วก็การเขียนค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเห็นเส้นทางของปวีณมาถึงตอนช่วงนี้ก็
ครับ
หมดเวลาอีกแล้วค่ะอาจจะต้องแบบเนาะก็คงแบบแต่ก็น่าจะได้เห็นเรื่องของการเส้นทางการเดินทางของปวีณชัดขึ้นนะคะในเรื่องของการที่ได้มา ฝึกทักษะหลายๆอย่างนอกเหนือจากการภาวนาเนาะค่ะโดยวิถีของการเป็นกระบวนการนะคะการได้แบบอยู่กับปัจจุบันเรื่องของการฟังหลายๆอย่างหรือการที่ ได้คอยมาสังเกตเสียงข้างในตัวเองค่ะเป็นมองว่ามันก็เป็นมันมีความเชื่อมโยงกันใช่ไหมคะคุณวีนกับเรื่องของแนวทางการภาวนาของเรา
โอ้เชื่อมโยงมากๆเลยครับ
อืม
มันคืออันเดียวกันเลย
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะเห็นตรงกันค่ะเพราะว่าในเส้นทางที่ฝึกมาตัวอย่างของตัวเองฝึกมาเป็นโค้ชอ่ะก็เห็นแบบเดียวกันถึงได้มองว่าเวลาที่เราต้องอยู่กับปัจจุบันกับโค้ชชีพวกนี้ค่ะหรือ competency ของโค้ชอย่างเงี้ยค่ะที่ทาง ICF กำหนดมา8ข้อค่ะ
อืม
มันเอื้อให้เกิดการที่มิติของการที่เราสามารถใช้เป็นหนึ่งในเครื่องมือของการภาวนาได้เลยนะคะ
ครับ
เราอาจจะต้องมาค่อยๆ มาขยายตัวนี้กันต่อเนาะจริงๆตอนนี้ ก็มีได้ทำงานอะไรร่วมกันบางอย่างค่ะเดี๋ยวไว้คงจะมีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์ให้กับทางผู้ชมทางเพจนะคะว่าพวกเรากำลังมีการรวมตัวกันทำอะไรบางอย่างขึ้นมาที่จะเป็นประโยชน์นะคะก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณปวีณมากๆเลยนะคะที่มาเล่าถึงเรื่องของตัวเส้นทางการภาวนาให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักได้เห็นคุณปวีณมากขึ้นแล้วก็มองว่าในระหว่างเส้นทางการภาวนาเนี้ยคุณปวีณได้ ส่งมอบ รูปแบบกระบวนการเรียนรู้หรือคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับพวกเราอะค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ